แน่ใจนะเพื่อนว่าที่
ที่ก็เป็นเมืองเมืองแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเยี่ยเยี่ยเยี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
มึงอยาก
ทำไมมันมีทางขึ้นวะเพื่อน
ก็ไม่รู้ว่ะ
ทำไมมีทางขึ้นวะ ไม่ไม่กลับรถ
เพื่อนแน่ใจนะนี่คือบ้านเราอะนะแกแน่ใจนะว่านี่คือบ้านเราอะ
เมือง ก็น่าจะใช่มันเป็นบ้านเกิดเราอะ
บ้านเกิดที่อะไรวะมีสะพานมีสะพานมีมีสะพานประกันด้วยวะ
แล้วหัวเขาคงไม่อยากเข้ามาเราต้องไปข้างๆเรา
โอเค
นี่คือเราเขาคงไม่ค่อยอยากฟังหรอกมาขับมาถึงเมืองแล้วถึงจะได้เลย
โอเค
ต้องขับรถระวัง แล้วไปหาที่จอดรถกัน
เปิดมาหาที่ไหนวะ
ที่จอดรถใกล้ๆปั๊มน้ำมันแล้วกัน
โอเค
ถึงแล้ว
กูพูดที่บ้าน
เออที่นี่ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
ปกติทางนี้มันไม่มีทางกั้นไม่ใช่เหรอ
เออ
มันเป็นทางข้ามไปอีกเมืองนึงสงสัยเกิดสงครามเขาก็เลยเอามากั้นกัน ที่มันเป็นทางไปโซนหิมะ
เออเมื่อนี่
แต่ก่อนมันไม่มีหิมะเลยตรง
นี่กูพูดเลยว่าเราอยู่ประเทศไทยเลยนะวันกูพูดเลยว่าวันวันว่าไทยเนี่ยไม่มีธงไทยด้วยนะตอนตอนเพิ่งรู้นั่นน่ะ
ใช่ไงที่นี่ประเทศไทย
ไม่กูถามว่าเพิ่งรู้แล้วนะว่ามันมีธงไทยอยู่ที่นี่อ่ะเพิ่งรู้
เออ ช่วยเราไปหาร้านเกมเล่นดีกว่า
ใช่แต่ก่อนต้องวันนั้น
มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ยมันมีเกม
เอาไม่มีเลย
เพื่อนเรายังไม่มีไม่มีใครอยู่ที่เมืองนี้เลยอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะก่อนเล่นเกมก่อนละกัน
มันจะเล่นเกมเต้น มันจะเล่นเกม
กูหัวร้อนป่ะเพราะว่ากูหัวร้อนป่ะหัวร้อนแล้วหัวร้อน
เออ ก็เกมมันต้องเก่งอ่ะ ไม่รู้เลย
เออ มันเดือดว่ะ
เต้นมันไม่มีอะไร
โอเคบ้านว่ายังไม่ว่าพวกเราน่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากบ้านจะ บาเวอร์ปะพวกเราไม่มีอะไรทำเลยเว้ยปะ
รู้ทำไมจู่ๆมันมืดวะ
เพื่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูกูกูเข้ากูเข้าแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูไม่เอา
ไม่รู้ไม่รู้ ฉันขอล ไปดิเออมีตังค์มีตังค์
มันนี่มันนี่มันนี่
อะไรเลย
กูตายแล้ว กูนั่งยองแล้วจ้ะกู
แอบแอบ มีตัวอะไรมาไหม มันจะไม่มีอะไรเลย ฉันว่าเราคงว่าเราคงหลอนมาเอง
เจ้าหน้าเบิ้ล มันผิดปกติว่ะมันมีแต่รู้สึกว่ามันผิดปกติว่ะ
ไม่มีแล้ว
มันจะออกยังไงวะ
ออกได้ไหม ไม่ไม่นายกดกระโดดแล้วก็กดนอนนะมันจะได้ถอยหลังมาก่อน
โอเค
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามมืออะไร หนึ่งหนึ่งสองสาม
กดนอนกดนอน กดนอนอ่ะกดอะไรตัว
เรือไปเรือ หนึ่งสองสาม
ก็วิ่งนอนอย่างงี้ด้วย
โอเค ไปเว้ยเว้ยเว้ยเรามาสำรวจกันกันเถอะปะ
ฉันสรุปว่ะเพื่อน
มึงจะขึ้นมาก่อนเพื่อน รอกูด้วยเพื่อน
เออ
ทุกคนครับเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมฝันเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมฝันไปเองบอกว่าเมื่อกี้ เพื่อนกูไม่ตาย
ไม่ไหวแล้ว
เพื่อนกูยังไม่ตายแล้วเพื่อนกูยังไม่ตายเนาะ
อีเอยาเตเออันตาย
มึงจะขึ้นมาก่อนเพื่อนมึงอย่าเพิ่งตายเพื่อนมึงจะขึ้นมาก่อน
สี่แกก่อนนะท่านผู้ชม
ไปเพื่อนพวกเราปะ
ไปไหนอ่ะ โอเค เอามาเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปะพวกเราได้ทำกันก่อนเพื่อนเรามาทำกันเถอะปะ
ไปโรงหากัน
เนื้อเพื่อนเนื้อเนื้อกูชอบกินเนื้อ
โอเคมาครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาโรงอาหารแล้ว
ใช่ทุกคน แม่ง แม่ง
ทำไมเมืองนี้มันมืดจังเลยอ่ะคนขายอาหารก็ไม่มีอ่ะ
เราคิดไปเองไหมเนี่ยว่าว่าว่ามันต้องเกิดสถานการณ์อะไรที่อะไรขึ้น
อะไร เดี๋ยวครับเอง อันนี้รถฉัน โอ้โหแล้วทำไมรถเบี้ยวอย่างเงี้ย รถพัง
มันเป็นอย่างนี้เลยว่าใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวรู้ไหมอะไรออกมาดูสภาพรถก่อน ตอนนี้รถพวกเราพังแล้วสตาร์ทติดแต่พัง ออกก่อน
ออกไม่เป็นเมื่อกูออกไม่เป็นนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วเมื่อกี้นายออกไงอะ ตอนที่นั่งรถมา นายก็กดรูปเบาะสิกดรูปเบาะคนขับไม่ไม่นายก็กดรูปที่นั่งอะที่นั่งรถอะ
มันไม่มีที่นั่งรถเพื่อน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเฮ้ย
ไปกัน
เออ เมื่อกี้ทุกคนผมไม่ได้ผมไม่ได้ตายครับทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ได้ตายครับเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมแค่ฝันร้าย สวัสดีมือนะฮะ
เออที่นี่มันมืดจังเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปเป็นทีมนะมัน ไม่ดีไม่ดี ฉันว่าเราควรออกไปเดินเล่นไหม
ได้เลย
ค่อยๆเดินก็แล้วกันอย่าวิ่ง เราไปข้างๆดีกว่าเพราะว่าเราถึงไปไม่ได้
อะไรวะอะไรอะไร ไหนไหนไหนมีไหน มึงเอากูไอ้สัตว์มึงเอากูไปเอากูไป เฮ้ย
มันล้มมันล้ม
เมื่อกี้ผมฝันร้ายครับเมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ผมฝันร้ายครับเมื่อกี้เราจะบอกว่าตายเราจะบอกว่าตายครับใครไม่รู้
เราชอบมันไม่อยากจะฆ่า
อ๋อ มันอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย ขอความช่วยเหลือ ในห้องน้ำ
มือถือขึ้นมาก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
วิ่งก่อนมัน ถอยแล้วถอยแล้วแล้ว
ก็ไม่ต้องสาย
เพื่อนพวกเราเตรียมอาวุธอะไรมาเปล่าเพื่อนพวกเราเตรียมอาวุธอะไรมาเปล่าเพื่อนพวกเราเตรียมอาวุธอะไรมาเปล่า เพื่อนแต่ทำไมว่าเราไม่ทำไมเราว่ามีตีนะเพื่อนพวกเรามีตีกับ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 ต่อย
ทำอะไรมันไม่เดี๋ยวชวนเราเข้ามาโอ้ยอะไรอะไรอะไรยังไงวะโอ้ยเอาวุธแล้วไปเอาจากการมัน
มา
ขับเลย มันหายไปไหน อยู่นี่
เฮ้ย มึงตายแล้วเหรอมึงตาย
มันรู้สึก
มึงทำอะไรกับเพื่อนกูฮะ
ไปกัน
มึงทำให้เพื่อนกูก็ตายห่าแล้วไอสัตว์มึงทำให้เพื่อนกูฮะ
ช่วยไปกันต้องรีบวิ่งเราเราต้องไปจากที่นี่
เพิ่งดีเพื่อนก่อนที่เราไปพวกเราไปพวกเราไม่คิดจะเอานี่ไปด้วยอะ เราไปไหน
แล้วอ่ะเหลือสี่ดอกสุดท้าย
ยิงมันให้ตายไปเลยเพื่อน มันอยู่ไหนวะ ไอ้เพื่อนกันอยู่ไหน แกอยู่ไหนเพื่อน ไปแล้วเพื่อนกูไม่สนใจแล้วไปแล้วเพื่อนแกตายแล้ว ไม่ได้เพื่อนเมื่อกี้ฉันเมื่อกี้ฉันตายเพื่อนเมื่อกี้ฉันฝันร้ายบอกว่า ไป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 ได้ยัง มึงอยู่ไหนกันเอาไปกูไปได้ กูไปได้ไปได้กูจะไอ้จะทับกู ทำเหี้ยอะไรเพื่อน เออไม่ได้ไม่ได้เข้ามาแป๊บนึงนะ
ความเป็นคนจะกลับมาอีกแล้วนะไม่อยากจะแรกซอมบี้แล้วจะไปอยู่ป่า
ใช้ไปด้วยก็โดนเหมือนกัน เพื่อนมันยังไม่ตายวะ
ไม่ยังไม่ตายอ่ะจะตกมาสูงขนาดนี้
ไหนไหน
โชคดีเป็นซอมบี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่นี่มากๆเลยเรามองอะไรไม่เห็น ต่อมามืดจัง เฮ้ยนี่ครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงกลางข้างในเลย เดี๋ยวฟ้าผ่ามาเราจะได้ยินนะ
โอ้
แกโดนแกที่เราเกินไป
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเจอ ว่าว่าเมืองนี้มันแปลกๆเมืองนี้มันรู้สึกแปลกๆแปลกว่ะ เออ
ดูเหมือนมันจะเข้าถ้ำไม่ได้
โอ้ทุกคนผมก็มาเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
มันโดนจะฆ่า นี่ก็ลงมาเลย
เพื่อกูตายอีกแล้ว
หายตัว
เรียบร้อย
โอ้ เราต้องรีบไปแล้ว ไปเลยฉันมีไฟฉายยังไง
ฉันฝันร้ายอีกแล้ว
เรามา
ฉันฝันร้ายอีกแล้วทำไมทำไม ทำไมฉันจะตายทำไมฉันดูวังวนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
เกิดใหม่เรื่อยๆอ่ะใช่ไหม
สวัสดี
ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงก็ดีไม่ใช่ว่าเราเราไม่ดีเพราะเราตายหลายรอบแล้ว
อืม ก็ไปเลยไปละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอเค โอเค ไปกันเถอะปะเพื่อนไปกันเถอะปะ
มันอยู่
เพื่อนเพื่อนหนีออกจากเมืองนี้ เพื่อนเพื่อนหนีออกจากเมืองนี้กันเถอะเพื่อน เพื่อนเราหนีออกจากเมืองนี้กันเถอะปะ หนีแล้วเรา
ได้ยินเสียงอะไรไหม
อะไรวะเนี่ย
โอเคจบแล้วเจอ